เอา
เพิ่นอะเพิ่นอะเพิ่นอะ
กูบ่าวมันซื้อมา
โอเคมันก็สิเลยไปพุดกลาง
ทายแล้ว
สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการว่านแหครับ แต่ผมว่านบ่เป็นนะครับสิอ้ายเพิ่นว่านให้ <laughs> นะครับอยู่หน้านางเอกวิวครับผม
สิได้บ่ สิได้บ่เนาะ
เอา
เพิ่นอะเพิ่นอะเพิ่นอะ ลึกบ่ ได้บ่ เปิดหมานอยู่ตัวเนี่ย ลงแม่พระเอกเบนน่ะ
ทำปลา
เออ หนึ่งตัว ตัวบักใหญ่ซ้ำแขนเนาะ
หัวเป็นครับ คือมีเส้นแขนกันนะ
เบิ่งป่าเบิ่งป่า เดี๋ยวเราตัวนึง
ได้แล้วหนึ่ง
ถ้ามันกับเปิดน้ำไป
เฮาสิได้หลายบ่มาเบิ่งกันพี่น้อง
นี่ครับ
ปลาอิหยังอ่ะ
นี่
ปลานิล
ปลานิลติ
นี่ขาวไข่เบิด
แม่มึง
คะแนนเก็บปลา
คือห่อหนาดีแท้ค่ะ
ห่อนนะ
อันนั้นพระเอกหยังนั่นพระเอกเอติ
พระเอกนี่ นี่หีบบ่
ฮะ
หีบยาก
บ่เอาลงเผา
เฮ็ดใหม่ ต้องขอเลย
เผาแบบดำเลย
รอบเดียวก็พอแล้ว ตาหน่อยๆนี่เนาะ
สองโอ้ยรอบเดียวพะนะ เอาเบิดซาโลด
โอ้ยกันในบ้านท้องเที่ยวเบิดสายลีเลย
หน่อย
แหน่ปลาอิหยัง ลองดู ปลาอิหยังเลย
ปลานิ้นกับปลาขาว ก็มากับปลานิ้น
ปลานิลติ
นั่นเองไง
เขาเอามาหยังปลานิลหน่อยๆหนึ่ง
ได้ทำนี่หรอ
นี่มัน มีของคนในมันกิน ตักเอาหยัง จอบเอาหยัง
พระเอกเป็นคือบ่ลง คือบ่ลงไปหาปลา
ว่ายน้ำบ่เป็นครับ อยากตายน้ำ
ตายหนาวจั่งใดบ่ <laughs> ซ้ำแข็งนี่
นี่กระเป๋า
เออเขาก็กินปลาขาวนี่ก็ได้เด้อ ปลานิลน้อยเราสิเอาไปหยัง ปล่อยโลด ปล่อยไว้ให้มันใหญ่ อันนี้บรรยากาศอยู่นาเลยค่ะ
เลี้ยง
พาพระเอกเบนมาเลี้ยงวัว พุ่นน่ะ ป๊าดหมานแท้ หว่านเที่ยเดียวหนึ่งเด้อดิ เออให้มันเต้นออกซะเด้อ
บ่ออกดอก
ลงทำไม
ยังไม่ได้กินตรงนี้ ถอดตรงไหนแล้วบ่ถอดเกง
ถอดเลย เอาให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนแล้วเราสิไปเบิ่งอีกเทื่อตอน เผาเนาะ
แม่น
อันนี้คือขั้นตอนย่างแล้ว
โอ้ยหลาย
ปลาซิวแม่เวียมาปล่อยเอามันตะหน้าแม่เลี้ยง
เออ
ซิวใหญ่
ขี่ม้าบัดนี้
ว่า มากินหลายที
โอ้ยเป็นหนึ่ง
ไป
นอนได้แล้ว
เอาปลาซิวเอากุ้งมา
คุณยายขอโทษเลยเอานอนนอนนอน
ลงไว้
เขาก็ลาบเป็ดเนาะ
คือหมาค่ะไว้กินลาบเป็ดมันก็บอกมันเพียคนอื่นเลย
ใส่ต้มใส่ใบบักขามเทศ
อันกินสี่คนขอรอนั่นน่ะ
ที่ไหน หกคนพุ่นน่ะ
เออปกติมีบ้านเพิ่นน้ำ
สองตัวกินจักคนนี่
สองตัวกินประมาณ5คน
นั่นสองตัวนั่นเห็นว่าสองตัวนั่น
ใส่น้ำ
สองตีสองตัวนี้ย่างเด้อ
ใส่น้ำ
แม่แล้วบ่กิน
โอ้
แม่มึง
ที่หลดที่ปลาขาว
แต่ละตัวมันแท้
โอ้มันแท้อยู่เด่นเนาะคันว่าแต่ตอนนั้นเอามาปล่อย
โอ้หมามันนี่ไหม
เราก็ลงไปหาพยา
เนี่ยเขาเอามาปล่อย
อันเอาจากฟ้านี่ตัว
สุกไป
ไปแล้ว
ซุปเปอร์คือสิมีเหรอ
โอ้ สุกแล้ว
มีไข่ด้วยนะคะเต็มท้อง
ไข่ไข่หรืออึ
<laughs> ไข่เต็มท้องเลย ผู้ใดอยากกินไข่จองไว้ก็ได้เลยค่ะ เขียวๆเลย
ไข่สีเขียวดิ
ไข่หมด เมื่อนั้นกินไข่หมดไข่มันหมดว่าซั่นว่า เด็กไล่หมู กินเบิดน่ะ
มีไข่ทุกตัว เขียวเต็มท้องเลย
ไปหาเหนียวก็ปวดเหนียวโอ้ยขี้คร้าน
กินว่าเป็นเลยนี่ กินว่าเป็น
คือกินบ่เป็น
กินเป็นแต่ไข่มัน เพราะว่ามันกลางหลาย
กินเป็นเบิดตัวเนาะ
มันกลางหลาย โอ้มีไข่อยู่ ไง
นี่ครับอันนี้ต้นเอียงก็
ต้นอินทผลัม กำลังเริ่มปลูก
อินทผลัม
อีกจักปีได้กินหน่วยแม่
ประมาณ
แม่
เออ
อีกจักปียังค่อยได้กินหน่วย
สาม
3 ปี
3 ปีพะนะ
อีก3 ปีเฮามาเบิ่งกัน
ประมาณ3 ปี
อีก3 ปีมารีวิวสวนให้แน่นี่
อีก3 ปีเดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ประมาณ 3 ปีครับ
ฮอดพุ่นบ่ล่ะ
ว่าหน่วยมันสิหลายปานใด
อินทผลัม
เร็ว
ว่ามันสิเหลือต้นบ่
เร็ว
อีก3 ปีเฮามาเบิ่งกันว่ามันสิเหลือต้นบ่
ป้าจ้องไว้เถอะ ไปให้แม่กินอยู่โต
สุกครับใหม่นิดหน่อย
สุกแล้วค่ะบ่ไหม้ดอกพอดี
พอดีเนาะ
เหลืออีกหนึ่งตัวยังไม่สุก
ตัวสังสูจะป้าพีมันไว้หลาย
ย้ายถ่ายกินแล้วครับ มันเปิดกล้องเขาถ่ายแล้ว
กับ ปั่นคำเขาทาแล้วล่าสุด
ปั้น
<laughs>
เอาให้พ่อไงแล้ว
แต่ว่าถือไว้สิ
จานยูบี
บ่ให้กิน
เห็ดบาปย้าย
แต่โตนก็เฒ่าเนาะ
แม่มัวเดินมาสิไปต้นกันเลย
แม่ไปว่าหยัง ดีกว่าโลด พ่อ
กินลงมากิน
ตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวสุดท้ายไข่เยอะ
ก็จะมีไข่อยู่เด็ดอัน
ตัวนี้มีไข่
ๆแม่เนิน
มันจีปูมัน
แม่จะเอาไข่ออกจากนี่สิ
มันมีบ่อยู่ใส่ท่านได้เห็นแต่ขี่มันเด้อ มันไข่ออกเบิดแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าไข่ใช่ไหมคะ
ไปเบิ่ง
มันมีผมเห็น
เขียวๆนี่คือไข่มันบ่
โอ้ย ขี่มัน
ขี่มันน่ะนะเขียวๆนะ
ขี่ปลาขี่ปลา
ขี่ปลา
อันนี้มีไข่นี่ ว้าว
โอ้
อันนั้นไข่ไม่ทันออก
ตัวนี้ไข่ เห็นปะ นี่ ไข่อ่ะ
สุดยอด
สุดยอดเลย
เปื้อนขี้ด้วย
ตัวนั้นก็สิไข่ไง
เอา อยู่น้ำกันนั่นแหละ
ถ้าคนถ่ากินกับถ่ากินอยู่เลยค่ะ
หิวเขาเลยครับตอนนี้ท่านได้กินข้าวเที่ยงไหม
ปลาเท
เบอร์คุณลุงเบอร์อย่าง
เอาก็บอกใส่จานนะลูกชิ้น
เอาไป
เอาไปทิ้ง
เด็ก
อันนี้ลูกชิ้นกันไป ซื้อมาบ่ครับ
เฮ็ดเอง
ซื้อในบ้านเราเฮือนเฮา
เอาโปแตกเลยได้นี่ เขาบอกว่าเฮ็ดเองอะ
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เผาปลาเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมที่สิกินแล้ว โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง รสชาติ ปลาสดๆจากสาครับ มาอันนี้ ครับฝากพี่น้องติดตามช่องของเบนพงศกรครับผู้ลำมีเด้อครับเด้อนะครับ คลิปต่อไปเสียดเอียงต่อไป ถ้าชมต่อไปครับพี่น้องครับ